ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำการเพิ่มหน้าเว็บเพจแล้วก็เมนูเพิ่มเติมจากเทมเพลตที่ได้ไปตอนนี้หน้าแรกเรามีชื่อรายวิชาเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ เราจะมาทำการเพิ่มเมนู เราจะให้มีแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ เราก็มาที่แท็บหน้าเว็บ แล้วเราก็มาเลือกนะคะ เราจะให้ แบบทดสอบ ถัดมาจากคำอธิบายรายวิชา เราก็เลือกที่ หน้าเว็บใหม่นะคะ ก็พิมพ์เข้าไปว่าแบบทดสอบ เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้น เราจะได้เมนูเพิ่มมา คือแบบทดสอบแล้วข้อความตรงนี้นะคะ เราก็ลบออกไปเพื่อไม่ให้มันทับกับ ข้อความของเรา เราสามารถที่จะจับลาก ไปไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการ ทีนี้ แบบทดสอบมันก็จะมีทั้งก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียน เราก็จะสร้างเมนูย่อยเข้าไป โดยการเลือกที่จุด3จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกที่เพิ่ม หน้าย่อย เราก็ใส่เป็นแบบทดสอบ ก่อนเรียน เสร็จแล้วก็กด เสร็จสิ้น เหมือนเดิมเขาก็จะมีข้อความให้เราตรงนี้ ก็ให้เราลบออกไป เราก็จะทำการเพิ่ม อีกครั้งนะคะ ในส่วนของ เมนูแบบทดสอบ คือจะเพิ่มเป็นแบบทดสอบหลังเรียน ก็คลิกแล้วก็เพิ่มหน้าย่อย เราก็ใส่เป็นแบบทดสอบหลังเรียน ตอนนี้เราก็จะได้เมนูเพิ่มมาแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทำการเติมแบบทดสอบก่อนเรียน ก็ให้เราเลือกที่ หน้าแบบทดสอบก่อนเรียน จะสังเกตว่า จะยังไม่มีข้อมูลอะไรนะคะ ทีนี้เราจะทำการ เพิ่มเนื้อหาที่ได้เตรียมไปแล้วจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือแบบทดสอบที่เราได้สร้างไว้แล้ว ก็ให้เรามาที่ แท็บแทรก แล้วก็มาเลือกที่ Drive เราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์รายวิชาที่เราสร้างไว้นะคะ เราก็จะเจอแบบทดสอบก่อนเรียน คลิก แล้วก็เลือกแทรก เราก็จะ เจอว่าแบบทดสอบแทรกเข้ามาแล้ว นะคะ จากนั้นเราก็สามารถที่จะ ขยาย ในพื้นที่ของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นการแทรกข้อมูลหรืออัปโหลดข้อมูลจาก Drive เข้ามายัง Google Sites ของเรานะคะ ทุกครั้งที่ทำการเปลี่ยนแปลงเสร็จเราจะต้องมาเลือกที่เผยแพร่ เพื่อให้ผู้เข้าชมสามารถรับชมการเปลี่ยนแปลงที่เราทำการเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ อันนี้คือการเพิ่มข้อความ จาก Google Drive นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มเนื้อหาอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ รูปภาพ ทีนี้เราจะมาตกแต่งในส่วนของสารบัญตรงนี้คือหน่วย ที่นะคะ กรณีที่เรา อยากจะเปลี่ยนชื่อ เมนูตรงนี้ ให้เราคลิกที่จุด 3 จุด แล้วก็เลือก คุณสมบัติ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยน ชื่อเป็นชื่อเรื่องหรือรายวิชาของเรานะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นหลังจากที่เปลี่ยนแปลงข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สำหรับเนื้อหาของใครที่มีหน่วยย่อย เราก็สามารถที่จะเพิ่มเมนูย่อยได้อีก นะคะ เหมือนตัวอย่างในเทมเพลตตัวนี้ก็จะมีเมนูย่อยอีก เราก็สามารถคลิก เข้าไปเปลี่ยนแปลง หรือถ้าใครไม่มีย่อยเราก็จะลบตรงนี้ไปได้โดยการคลิกที่จุด3จุดเช่นเดิม แล้วก็เลือกลบนะคะ ทีนี้การ เดี๋ยวเราจะลบ ไปก่อนนะคะ กรณีที่เราจะนำ เนื้อหา ที่เป็น PowerPoint เข้ามานะคะ ก็ไปที่แท็บแทรกเหมือนเดิม แล้วก็เลือกที่ Drive เข้าไปในโฟลเดอร์รายวิชา แล้วก็แทรก PowerPoint เข้ามาค่ะ ขยายหน้าต่างนะคะ ให้ได้ขนาดตามที่เหมาะสม นี่คือเนื้อหา ทีนี้ถ้าเราจะทำการปุ่ม จะสร้างปุ่มลิงก์ กรณีที่เด็กยังไม่ได้ทำแบบทดสอบนะคะ เดี๋ยวเราจะลบไปก่อน ข้อความหรือว่าตำแหน่งของการวางเนื้อหาเราสามารถที่จะย้ายได้นะคะ โดยการคลิกแล้วลาก เลื่อนไปยังตำแหน่งที่เราต้องการ เช่นหัวข้อนี้มันอยู่ตรงนี้นะคะ เนื้อหาตรงนี้คือเนื้อหาที่จะเรียนก่อนเรียน นักเรียนนักศึกษาหรือผู้เรียนจะต้องทำแบบทดสอบก่อนเรียน เราจะสร้างปุ่มให้ลิงก์ไปยังแบบทดสอบก่อนเรียน เราก็เลื่อนมาที่ปุ่มค่ะ คลิกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ใส่เป็นแบบทดสอบก่อนเรียน ในส่วนของลิงก์ตรงนี้ ถ้าเป็นลิงก์อยู่ภายในเว็บเพจเรามาคลิกเขาก็จะโชว์ หน้าให้เราเลือกนะคะ เราก็สามารถที่จะเลื่อนไปแบบทดสอบก่อนเรียน แล้วเราก็คลิกแทรก เราก็จะได้ปุ่มมา สามารถที่จะขยายให้มองเห็นข้อความให้ได้ทั้งหมด เราก็ลากขึ้นไปไว้ด้านบนสุดนะคะ ถ้าปุ่มมันใหญ่เกินไปเราต้องเลือกออกมา เดี๋ยวย้อนกลับก่อนแป๊บหนึ่ง คือเราจะไม่ให้เข้ามาอยู่ในตรงนี้ เราจะแยกส่วนไว้ต่างหาก แล้วลากมาไว้ตรงกลางหรือจะวางตรงมุมไหนก็ได้นะคะ เราก็จะมีแบบทดสอบก่อนเรียน แล้วด้านล่างเราก็จะสร้างปุ่มอีกปุ่มหนึ่งเพื่อทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ก็เหมือนเดิมคลิกที่ลิงก์แล้วก็ไปเลือก ที่แบบทดสอบหลังเรียนแล้วก็แทรก เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็เผยแพร่เพื่อ เปลี่ยนเผยแพร่ข้อมูลที่เราทำการอัปเดตหรือเปลี่ยนแปลง ทีนี้เราจะมาทำการเพิ่ม เนื้อหาที่เป็นเอกสารนะคะ อย่างเช่นในใบงาน หรือใบความรู้ กรณีเราจะนำไฟล์ที่เป็น Word Excel PowerPoint อะไรต่างๆเข้ามา แม้กระทั่งไฟล์ที่เป็น PDF นะคะ เราก็มาที่แท็บแทรกเช่นเดิม แล้วก็ไปที่ Drive เราจะเพิ่มใบความรู้เข้ามานะคะ ก็คลิกแทรก เนื้อหาของเราก็จะเข้ามาโชว์ เราก็สามารถที่จะ ขยาย อยากให้อยู่ตำแหน่งไหนเราก็คลิกแล้วก็ลากนะคะ นี่คือวิธีการเพิ่มเนื้อหาในหน้าต่างๆ หลังจากเสร็จสิ้นการเปลี่ยนแปลง ก็คลิกเผยแพร่นะคะ